สวัสดีครับ ผมเต๋าฟอร์ดนะครับ วันนี้อยู่ที่โชว์รูม Ford Auto Gallery เช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถที่อยากจะนำเสนอมากเลยครับ เป็นรถนะครับแคปยกสูงที่ราคาถูกที่สุดในตลาด และมีออปชั่นคุ้มที่สุดในตลาดนะครับ ส่วนจะเป็นรุ่นไหนครับ ไปดูกันเลยครับ ที่อยู่ข้างๆผมนี้นะครับ คือเจ้า Ford Ranger Next Gen XL Plus นั่นเองนะครับ เป็นกระบะแคปยกสูงที่ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดนะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ ส่วนสเปคและออปชันเนี่ยผมบอกเลยว่าดีเยี่ยมที่สุดในตลาดแน่นอนครับ ในส่วนของการตกแต่งตัวนี้ก็ตกแต่งไม่น้อยเช่นเดียวกันนะครับ บอกเลยว่าเท่ๆแน่นอนครับ ขับคันนี้ไปไหนก็หล่อครับสำหรับเจ้า Ford Next Gen XL Plus คันนี้นะครับ ในส่วนของการตกแต่งด้านหน้านะครับ ตัวนี้เราทำการเปลี่ยนกระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้า Ford นะครับ F O R D นะครับ สีดำด้านแบบนี้เลยครับ ดูดุๆกันไปเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daylight นะครับ ที่เป็นสีขาวแบบนี้นะครับ อ่า นี่ครับในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับ แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์พิเศษเลยก็คือในส่วนของตัวไฟนั่นเองนะครับ บอกก่อนนะครับ ปกติแล้วไฟเดิมๆของเจ้าตัวนี้มันจะเป็นไฟฮาโลเจน ปกติธรรมดาเลย แต่ตัวนี้นะครับผมทำการติดตั้งนะครับ ตัวโคมไฟที่เป็นโปรเจคเตอร์เข้าไปนะครับ แล้วก็มีไฟ Daylight แบบนี้เลยครับ สีขาวสว่างสวยงามแบบนี้นะครับผม แล้วก็ทำการติด Daylight ตรงนี้นะครับ สีส้ม จริงๆตัวนี้มันจะเป็นไฟหรี่เฉยๆนะครับ เราก็ทำการติดไฟ Daylight ที่เป็นสีส้มแบบนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็เวลาเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ไฟ Daylight เนี่ยก็จะทำการวิ่งเป็นสีส้มให้ด้วย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ผมไปเปิดให้ดู นี่ครับผม พอเปิดแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมครับ ก็จะมีไฟ Daylight วิ่งเป็นสีส้มแบบนี้นะครับ เห็นไหมสวยงามมากๆเลยนะครับผม มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างเนี่ยเราทำการติดซุ้มล้อนะครับ ขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ แบบเรียบนะครับ รองรับกับตัวแม็กยางตัวนี้นะครับ เป็นแม็กขอบ สิบหก นะครับ มาพร้อมกับยางฮันคุกนั่นเองนะครับ ขนาด สองหกห้า นะครับ ทับ หกสิบห้า นะครับ อาร์ สิบหก นั่นเองนะครับผม มาดูในส่วนของด้านข้างนะครับ รอบๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนั่นเองนะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลยนะครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ บอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับรุ่นพี่เลยนะครับผม แล้วก็นี่ครับด้านข้างก็เขียนเป็นเทอร์โบชัดเจนนะครับ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างตัวนี้นะครับ เป็นกระจกมองข้างแบบปรับไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนับที่กระจกมองข้างแบบนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับตัวไฟเลี้ยวตัวนี้นะครับ บันไดข้างนะครับ ตัวนี้เป็นบันไดข้างติดตั้งมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ มีบันไดข้างแบบนี้นะครับ มีตัวกันลื่นนะครับ พร้อมลอนแบบลายใหม่ Next Gen สามารถทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายนะครับ มาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับเหมาะกับการบรรทุกมากๆนะครับ เป็นรถ Open Cab นะครับโช้คนะครับด้านล่างเนี่ยเป็นโช้คแบบไขว้นะครับ เราทำการติดตั้งที่นอกเชสซีนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของ balance ในการขับขี่ในการบรรทุกเนี่ยบอกเลยว่าดีเยี่ยมกว่ารุ่นเดิมอีกมากๆนะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นไฮไลท์มากๆนะครับ ในส่วนของด้านหลังเราทำการติดตั้งตัวกันชนเพิ่มเข้าไปนะครับ เป็นกันชนเหล็กแบบนี้เลย นี่ครับกันชนเหล็กแบบนี้เลยครับ สวยๆเลยครับ เป็นกันชนเหล็กแบบตรงรุ่นนะครับ นี่แบบนี้ครับผมเราสำแล้วก็มีห่วงนะครับ มีห่วงมาให้เป็นห่วงสีแดงแบบนี้นะครับ นี่ครับ ตัวกันชนเนี่ยครับมันก็จะรับไปกับตัวตัวรถพอดีเลยนะครับ แล้วก็สังเกตอะไรไหมครับ ในส่วนของไฟท้ายรุ่นนี้ปกติมันจะเป็นไฟท้ายฮาโลเจนธรรมดาใช่ไหมครับ เราทำการติดไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี นะครับ แบบเดียวกับรุ่นพี่เลยครับ ไม่จะเป็น Ford Raptor หรือ Wildtrak ต่างๆเนี่ยครับ ก็เป็นไฟท้ายแบบนี้เลยนะครับ นี่เต็มระบบแบบนี้ไปเลยทีเดียวนะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะมีไฟเบรกดวงที่ สาม มาให้ด้วยนะครับ ก็จะติดอยู่ที่ ฝาท้ายกระบะแบบนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยรุ่นเก่ามันจะติดอยู่ที่ตัวหัวเก๋งเนาะนะครับ เวลาบรรทุกของต่างๆ เพราะรถตัวรุ่นนี้บางทีเหมาะกับการบรรทุกบรรทุกของแล้วมันก็จะอาจจะไปบังไฟเบรกดวงที่ สาม ได้นะครับ ก็ทำการเลื่อนมาติดตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของตัว ภายในกระบะนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็ทำการติดตั้ง liner นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พิเศษเลย Ford Next Gen เนี่ยครับผมบอกเลยว่ามีกระบะนะครับที่กว้างที่สุดในท้องตลาดนะครับ และมีความลึกที่สุดในท้องตลาดนะครับพูดถึงความลึกเนี่ยบอกเลยว่า ลึกถึง ห้าสิบสามเซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับ ลึกที่สุดในตลาดแน่นอน ในส่วนของความกว้างเนี่ยกว้างที่สุดแน่นอน เอาง่ายกว้างขนาดไหนครับ สามารถใส่ไม้พาเลทนะครับ ขนาดไซส์มาตรฐานเนี่ย ขึ้นไปได้เลยครับ โดยที่ไม่ติดตัวซุ้มล้อนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานต่างๆ ก็ค่อนข้างอเนกประสงค์มากๆเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันนะครับ ว่าภายในมันมีอะไรเด็ดๆกันบ้างไปไปดูกันเลยครับ นี่คือภายในนะครับใน Ford Ranger XL Plus ครับ เป็น Open Cab ผมบอกเลยว่ากว้างมากๆนะครับ สามารถเปิดประตูแบบนี้ได้เลยนะครับ ทั้งด้านหน้านะครับ และด้านหลังนะครับ บอกเลยว่ากว้างจริงๆนะครับ ดูในส่วนของด้านหลังกันก่อนละกันนะครับ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยเห็นไหมก็จะมีช่องเก็บของนะครับ นี่มีตัวล็อกด้วยนะครับ ล็อกได้เปิดปิดได้แบบนี้ นะครับ เห็นไหมมีแม่แรงต่างๆนะครับ ก็สามารถ ติดตั้งอยู่ในรถให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็สำหรับ ลูกค้านะครับ จริงๆ คันนี้ผมแถมเบาะแคปให้กับลูกค้าด้วยนะครับ พอดีผมยังไม่ได้มาวางเนาะก็สามารถวางเบาะแคปแล้วก็นั่งนะครับ สามารถนั่งผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยนั่งภายในรถได้เลยนะครับ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยเบาะนะครับบอกเลยว่าปกติแล้วมันเป็นเบาะผ้านะครับ เราทำการติดตั้งนะครับ เป็นเบาะหนังแบบนี้ให้เลยนะครับ เดินได้นะครับ เป็นตะเข็บสีแดงแบบนี้ สวยๆกันเลยครับผม แล้วก็ออปชั่นภายในสังเกตไหมครับ หน้าจอ นี่เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนก่อนละกัน หน้าจอตัวนี้ให้หน้าจอขนาดใหญ่มากๆนะครับ เป็นหน้าจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วเลยทีเดียวนะครับ หน้าจอแบบเดียวกับรุ่นพี่เลยนะครับ แล้วบอกเลยครับ จอตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ สามารถเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ ไม่ต้องเสียบสายเลยนะครับ เอาง่ายๆผมสามารถเล่นแอป Google Map เนี่ยจากโทรศัพท์ผมเนี่ยขึ้นไปบนหน้าจอได้เลย ไม่ต้องเสียบสายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เชื่อมต่อต่างๆได้ รวมถึงแอป Ford Pass นะครับ สามารถเช็คได้เลยครับว่ารถตอนนี้ครับคุณภาพน้ำมันเครื่องเป็นยังไงนะครับ การแจ้งเตือนต่างๆของรถ มันก็จะถูกนะครับ แจ้งเตือนมาที่โทรศัพท์ของเรานะครับ ผ่านตัว Sync สี่นั่นเองนะครับผม การใช้งานต่างๆนะครับ ก็จะเป็นจอสัมผัสนะครับนะมีเมนูให้เลือกมากมาย รวมถึงการตั้งค่ามากมายนะครับแอร์นะครับสามารถ สามารถปรับที่หน้าจอก็ได้นะครับ หรือเราจะปรับแบบ manual ก็ได้นะครับ เหมาะสำหรับคนขับนะครับ บางทีผมขับไปไหนมาไหนคนเดียว ผมจะไปนั่งกดที่หน้าจอบางทีมันก็ไม่สะดวกนะครับ เราสามารถเอามือค้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถปรับแอร์นะครับ ปรับ volume เสียงต่างๆ จากตรงนี้ได้นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ผมชอบมากเลยนะ มันเป็นแบบว่า texture เล็กๆนะครับ ที่ Ford เขาไม่ตัดออกไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ให้ ยู เอส บี นะครับ ทั้ง Type C ทั้ง Type C นะครับ แล้วก็ Type A ด้วยนะครับ รองรับการใช้งานกับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับรุ่นใหม่ๆนะครับเพราะ Type C มันก็ทำงานได้ไวขึ้นนะครับ เชื่อมต่อได้ เร็วขึ้นชาร์จเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ มาพร้อมกับตัวเกียร์อัตโนมัตินะครับที่เป็น หก speed เลยทีเดียวนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้แรงมากๆนะครับ เหมาะกับการบรรทุกมากๆนะครับ หรือว่าขึ้นเขาลงเขานะครับ บอกเลยว่าดีเยี่ยมนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมีถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับผมแล้วก็มีระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ มีระบบ อี บี ดี กระจายแรงเบรกด้วยนะครับ ในส่วนของถุงลมคู่หน้าเนี่ยนะครับ ก็สามารถเลือกปิดถุงลมนะฝั่งผู้โดยสารได้ กรณีที่ติดตั้งคาร์ซีทนั่นเองอ่านะครับ เราสามารถติดตั้งคาร์ซีทเนี่ยแล้วก็ปิดถุงลมฝั่งผู้โดยสารเพื่อความปลอดภัยเนาะกับเด็กนั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของตัวจอหน้าปัดตรงกลางนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าปัดขนาด แปด นิ้วนะครับ ขนาดใหญ่เลยนี่นะครับ แสดงสัญลักษณ์การทำงานต่างๆนะครับ สวยงามสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะปรับดูค่าสถานะอะไรนะครับ แล้วก็มีปุ่มนะครับ multifunction ต่างๆ ที่พวงมาลัยนะครับทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยไม่ต้องละมือออกจากพวงมาลัยเลยทีเดียวนะครับ สามารถควบคุมฟังก์ชันหลักต่างๆนะบนพวงมาลัยได้นะครับ ก็เพิ่มความปลอดภัยนะครับให้กับผู้ขับขี่นะครับพวงมาลัยรุ่นนี้ผมบอกเลยว่าก็ให้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้ว เพราะฉะนั้นมันเบามากๆนะครับ ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลสบายเลยครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ เปิดปิดไฟหน้าออโต้ให้แล้วด้วยนะครับสำหรับรุ่น Ranger X Plus คันนี้นะครับ บอกเลยว่าราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มมาก ๆ เลยครับผม ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Ford Ranger Next Gen X Plus คันนี้นะครับ ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นราคารถที่ ถูกที่สุดในตลาดนะครับสำหรับแคปยกสูงนั่นเองนะครับ ฟังก์ชันที่ผมพูดไปนั้นนะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ แล้วก็ออกรถกับผมนะครับ ผมแต่งให้อย่างนี้เลย สวยๆ แบบนี้เลยขับเท่ๆหล่อๆไปเลยนะครับนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่างนะครับ ศูนย์ เก้า แป ด แปด สาม เก้า แปด สี่ ห้า หก นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ